ดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel DoYesThings ทำสิ่งที่ใช่นะครับ Channel ของคนสายทรัพยากรบุคคลที่ เน้นที่ผลลัพธ์ที่จับต้องได้นะครับ มากกว่าทฤษฎีที่สวยหรูนะครับ ผ่านประสบการณ์การทำงานอันโชกโชนนะครับ บาดแผลเวอะหวะเต็มหลังนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของ Telling Story of the Financial KPI Metric นะครับ ก็คืออะไรตัวอย่าง KPIs ในมิติด้านการเงินนะครับ ที่องค์กรอาจสามารถคัดเลือกเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้เท่าที่คัดสรรมาในชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นมาตรฐานโดยทั่วไปนะครับที่เขาใช้กันนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ ก่อนจะรับชมนะครับขอกำลังใจเป็น 1 Subscribe และกดติดตามนะครับ เพื่อจะได้รับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ ที่ท่านสามารถเอาไปปรับใช้ได้ในงานพัฒนาทรัพยากรบุคคลหรือพัฒนาองค์กร นะครับหรืองาน Leadership นะครับ ก็จะมีหลากหลายมิติมากสำหรับ Channel ของเรานะ โอเค Telling Story of Financial KPI Metric นะครับ ตัวแรกเลยที่แนะนำนะครับ อันนี้ basic มาก basic สุดๆ เลยนะครับกำไร profit นะครับ ตัวชี้วัดพื้นฐานที่สุดในด้านการเงินที่เป็นที่รู้จักและมักจะถูกเลือกให้เป็น KPIs ยอดนิยม top hit ติดชาร์ตนะครับ สามารถเอาไปเพิ่มมิติให้สามารถแสดงประสิทธิภาพได้หลากหลายนะครับ เวลาเอาไปใช้ร่วมกับตัวชี้วัดบางตัวเนี่ย มันทำให้เราเห็นมิติของธุรกิจ ได้ดีจริงๆ ว่ามันกำลัง movement เป็นทางไหน หรือมิติของศักยภาพองค์กรนะครับ อย่างเช่น เอากำไรไปเทียบกับความสามารถในการผลิต หรือเอากำไรไปเปรียบเทียบกับ labor cost หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโอ้มันใช้ได้งานได้หลากหลายมาก มันเป็นแบบ is a basic มากเลยนะครับ ที่ควรจะรู้และทำความเข้าใจแล้วก็ได้ลองนำมันไปปรับใช้นะครับ ตัวต่อไปนะครับต้นทุน cost นะครับ ตัวชี้วัดพื้นฐานอีกตัวที่เป็นที่รู้จักและมักถูกเลือกให้เป็น KPIs ยอดนิยม Top Hit ติดชาร์ตนะครับ เอาไปเพิ่มมิติให้สามารถแสดงประสิทธิภาพได้หลากหลายเช่นกันนะครับ พอๆกับกำไรเลยครับ cost นี่ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยคือต้นทุนนะครับ ต้นทุนทำอะไรมันก็ต้องคิดถึงต้นทุน นะครับ ต้นทุนมีเท่าไหร่ขายได้เท่าไหร่ที่เหลือจะเป็นกำไรนะครับ เป็นอีก basic measurement ตัวหนึ่งเลยที่มันใช้ในการ เอาไป ประเมินธุรกิจหรือประเมินศักยภาพความสามารถในการผลิตของเรานะครับ ตัวต่อไปนะครับ รายรับรวมต่อเป้าหมายนะครับ Line of Business Revenue vs Target นะครับ รายได้ทั้งหมดที่มาจากการขายสินค้าและบริการนะครับ ไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตามเปรียบเทียบกับเป้าหมายนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ใช้โดยทั่วไปนะครับ รายรับรวมต่อเป้าหมายนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ รายรับรวมเป็นยังไงนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปต้นทุนขายนะครับ Cost of goods sold นะครับต้นทุนขายจำนวนต้นทุนทั้งหมดเพื่อให้ได้มาซึ่งการได้ขายสินค้าหรือบริการ อาจกำหนดเป็นช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งจะแสดงถึงความสามารถในการแข่งขันในตลาดด้วยนะครับ อย่างเช่นกำหนดเป็นช่วงเวลาของครึ่งปี ปีหนึ่งแล้วแต่นะครับที่จะทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพหรือความสามารถในการแข่งขันในตลาดด้วยว่าเราสู้เขาได้ไหมนะครับ อันนี้เป็น 2 ส่วนของ financial KPI metric นะครับอย่าสับสนเดี๋ยวจะงงนะครับอ่ะตัวต่อไปตัวต่อไป ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับ Day Sale Outstanding นะครับ ภาษาอังกฤษมันว่าประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันก็จะแปลได้ ผมลองดูให้แล้วเนี่ยเวลาที่ คำแปลที่ใกล้เคียงคือระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยนะครับ เป็นอัตราส่วนทางการเงินที่จะสะท้อนว่ากิจการสามารถเก็บเงินจากลูกค้าที่เป็นลูกหนี้เนี่ยได้ภายในกี่วันนะครับ เป็นตัวชี้วัดที่แสดงได้ถึงความสามารถในการดึงเงินสดเข้ามาในระบบของธุรกิจ นะครับ DSO นะครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย ตัวต่อไปนะครับ ยอดขายตามพื้นที่กลยุทธ์นะครับ Sale by Region ครับ ยอดรายรับจากการขายสินค้าและบริการในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นยุทธศาสตร์ของธุรกิจนะครับ เทียบกับช่วงเวลา 1 เป็น Basic KPI ยอดฮิตโดยนิยมโดยทั่วไปนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นขายของ นะก็เป็น ยอดขายตามภาคนะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ หรือยอดขายตาม เมืองอำเภอ แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่ธุรกิจลักษณะการขายสินค้าหรือบริการของธุรกิจนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ตัวต่อไปนะครับ <coughs> ค่าใช้จ่ายรวมเทียบงบประมาณนะครับ Line of Business Expense vs Budget นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เกิดจากการดำเนินธุรกิจเปรียบเทียบกับงบประมาณและอาจเพิ่มช่วงเวลาเป็นเงื่อนไขเพื่อให้ทราบถึงความเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงที่เกิด นะครับ อันนี้ก็เป็น basic อีกตัวหนึ่งที่ผมเคยเห็นนะครับ แล้วก็มักจะใช้ประจำอาจจะใช้วิธีในการ แบ่งจ่ายและดูความสามารถ ไม่ใช่อย่าพูดว่าความสามารถต้องดูว่า ดูสภาพค่าใช้จ่ายที่มันไหลออกไปตามแผนไหม หรือเร็วไปหรือช้าไปนะครับ กับงบประมาณที่ตั้งไว้ เพราะว่า ถ้าสมมติว่าเร็วไปเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมงบประมาณที่เราวางไว้ว่ามันจะต้องค่อยๆทยอยถูกใช้กลับถูกใช้ไปเร็วกว่าปกติ หรือมันถูกใช้ไปน้อยกว่าปกติอ่ะแสดงว่าแผนที่มันจะต้องใช้เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการขับเคลื่อนธุรกิจเนี่ยมันถูก อะไรขวางกั้นไว้ทำให้มันถูกใช้เงินไปช้ามากกว่าที่ควรจะเป็น นะครับ สามารถเอาไปดูได้แบบนี้ได้ด้วยนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับ กระแสเงินสดจากกิจกรรมจัดหาเงินนะครับ Cash flow from financing activities นะครับ ตัวชี้วัดสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ใช้แสดงความสามารถในการจัดการสภาพคล่องของธุรกิจ สะท้อนได้ถึงศักยภาพของการขยายตัวของธุรกิจได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะออกจะ advance นิดหนึ่งนะครับ advance นิดหนึ่งสำหรับ เป็น KPI ที่จะ ใช้ ในการมอง ศักยภาพเชิงลึกของธุรกิจด้วยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยรายปีต่อลูกค้า 1 รายนะครับ Average annual expense to serve one customer นะครับ ตัวชี้วัดที่แสดงให้เห็นถึงมิติมูลค่าของลูกค้า จะเป็นตัวช่วยอีกด้านให้เห็นถึงสิ่งที่องค์กรจ่ายไป อาจนำไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่องค์กรได้รับมาจากลูกค้าด้วยเพื่อสร้างสมดุลด้านการเงินได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับกำไรจากการดำเนินงานของบริษัทก่อนหักดอกเบี้ย ภาษี ค่าเสื่อมราคา และค่าตัดจำหน่าย ภาษาอังกฤษก็เราก็จะใช้คำว่า EBITDA นะครับ ตัวชี้วัดที่นักลงทุนโดยทั่วไปนะครับ โดยเฉพาะนักลงทุนที่เขามองไปยังบัญชี งบการเงินของบริษัทมหาชนนะครับ อันนี้จะดูตัวนี้เลยนะครับ ตัวชี้วัดการ ที่นักลงทุนทั่วไปใช้ในการวิเคราะห์กำไรที่แท้จริง บอกได้ถึงศักยภาพของธุรกิจและความสามารถในการรองรับค่าใช้จ่ายวันต่อวันนะครับ ตัวต่อไปนะครับ สัดส่วนของมูลค่าที่ลูกค้าใช้จ่ายไปกับสินค้าหรือบริการของธุรกิจ ตั้งแต่เริ่มเป็นลูกค้าจนถึงวันที่เลิกเป็นลูกค้าต่อต้นทุนเพื่อให้ได้มาซึ่งลูกค้า นะครับ ถ้าภาษาอังกฤษเราก็จะใช้คำว่า customer lifetime value กับเทียบได้กับ customer acquisition cost นะครับ เป็นตัวที่แสดงสัญญาณของการทำกำไรต่อลูกค้า หรือสัญญาณที่จะบ่งบอกได้ว่าธุรกิจกำลังสูญเสียลูกค้าไปหรือเปล่า นะครับ โอเคสำหรับชุดแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับบางดูลองดูนะครับ ลองเอาไปปรับใช้หรือไปทำความเข้าใจไปหาความเข้าใจบนอินเทอร์เน็ตเพิ่มก็ได้นะครับ ความรู้ของไทยอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ของต่างประเทศนี่จะเยอะมากนะสำหรับเรื่องพวกนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับ ขอให้องค์กรของท่านยังคงไว้ซึ่งจิตใจที่รู้สึกท้าทายในการนำ KPIs มาใช้ในการเสริมความแข็งแกร่งของธุรกิจ นะครับ หากสนใจติดต่อนะครับในการ ขอคำปรึกษานะครับ หรือจะใช้บริการฝึกอบรมนะครับ ก็ติดต่อได้ผ่านรายละเอียดคำอธิบายของคลิปนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณ และขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีครับ สวัสดีครับ